ไปดูเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ขอนแก่นที่อำเภอเมืองป่วนกันทั้งอำเภอเลยทีเดียวครับเพราะมีคนโทรมาแจ้งบอกว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นเกิดการยิงกัน
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิต3ศพเป็นพ่อและพี่ชายปรากฏทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์นี้ถึงขั้นต้องออกจากห้องฉุกเฉินนะครับเพื่อรุดไปยังที่เกิดเหตุพอไปถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการโทรป่วนครับคุณผู้ชมครับ นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมาก่อนหน้านี้บอกว่ามีประชาชนยิงกันตาย3ศพอยู่ที่บริเวณหน้าวัดบ้านวังตอที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับทำให้ทั้งทีมตำรวจทีมแพทย์กู้ภัยแล้วก็นายอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยต้องรุดไปยังที่เกิดเหตุทันทีนะครับพอมาถึงปรากฏว่าเงียบสนิทครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็งุนงงสิครับ ทุกคนที่เดินทางไปตรวจสอบก็งงไปตามๆกันโดยเฉพาะแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่มาด้วยความเร่งรีบเลยครับต้องเปลี่ยนชุดออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็ตรงดิ่งมายังจุดเกิดเหตุ ขณะที่ชาวบ้านเองก็ตกอกตกใจกับเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่นี่แหละครับว่ามากันทำอะไรนะครับพอสืบสาวราวเรื่องไปก็พบว่าอ๋อต้นเหตุคือชายคนนี้ครับชื่อนายเดโชอายุ 42 ปีนายเดโชโทรไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ ของเทศบาลตำบลบ้านค้อบอกว่ามีคนยิงพ่อกับพี่ชายตนตายรวม3ศพอยู่ที่ถนนหน้าบ้านวัดบางตอนเนี่ยนะครับ แล้วตัวเองก็บอกว่ากลัวจะถูกฆ่าเลยโทรมาขอความช่วยเหลือครับ
มีคนหวังดีว่าจะยิงพ่อครับพี่ชายผมตายครับ
เรายังไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุจริงหรือเขายิงพ่อกับพี่ชายเราจริงไม่จริงเราไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
แต่เรารีบมาแจ้งเทศบาลก่อน
แต่ผมกลัวเขายิงจริงๆครับผมไม่ กลัวพ่อตายจริงๆผมก็เลยมาเลยครับ
ผมกลัวพ่อตายจริงๆแต่ยังไม่เกิดเหตุการยิงพ่อและพี่ชายจริงๆแต่ผมกลัวก็เลยโทรไปอ้อละ คุณเดโชนี้เป็นอย่างไรผู้ใหญ่บ้านก็บอกครับหลังจาก มีการแจ้งเหตุเนี่ยก็รีบประกาศเสียงตามสายเลยนะบอกว่าชาวบ้านต้องระมัดระวังเพราะมีการใช้อาวุธปืนในการยิงไงชาวบ้านก็ต้องระมัดระวังกันไปตามๆกันนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านบอกว่า นิสัยของนายเดโชคนนี้เป็นคนชอบดื่มเหล้าเสพยาบางครั้งก็พูดอยู่คนเดียวฮะ
ค่ะ อ้อ
ไม่คิดว่านายเดโชจะถึงขั้นมากุเรื่องแบบนี้เอ้ากุแบบนี้ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับเบื้องต้นตำรวจสภ.เวรุวันก็แจ้งข้อหานายเดโชในข้อหาแพร่กระจายข่าวเป็นเหตุให้ชาวบ้านตกใจกลัว อันนี้ถือว่าเป็นความผิดลหุโทษนะครับคุณผู้ชมแต่ค่าปรับไม่ธรรมดาปรับ 10,000 บาทครับก่อนที่จะนำตัวไปสอบสวนและตรวจหาสารเสพติดในร่างกายกันต่อไปนะครับ